นี่คือศึกสองขั้ววัฒนธรรมที่กลายเป็นตำนานบนท้องถนน ระหว่าง mod และ rocker mod คือกลุ่มวัยรุ่นชนชั้นโรงงานในลอนดอนที่หลงใหลกับความเนี้ยบแบบอิตาลี สูทเข้ารูปรองเท้าเรียบหวีผมเสกแบบ clean clean และมองตัวเองว่านี่แหละคือสัญลักษณ์ของยุคใหม่ มอเตอร์ไซค์ของ mod นะครับ เน้นเป็นสกูตเตอร์อิตาเลียนอย่างเวสป้าและแลมเบรตต้าตกแต่งด้วยกระจกหลายบาน ไฟหน้าเป็นพวง ที่เน้นความล้ำยุคมากกว่าความดิบเถื่อน ในส่วนของร็อกเกอร์ภาพจำของพวกเขาก็คือเสื้อหนังสีดำและมอเตอร์ไซค์คู่ใจอย่าง Triumph บี เอส เอ หรือว่า Norton Rocker มองการขี่มอเตอร์ไซค์เป็นเรื่องของความเร็ว แต่งสไตล์ caferacer แบบง่ายๆ เบาะตูดมด แฮนด์ต่ำ และพร้อมพุ่งจากคาเฟ่ไปยังอีกคาเฟ่เพื่อพิสูจน์ความเร็ว หนึ่งร้อย ไมล์ หรือที่เราเรียกว่า ต้นอัพบอย